สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับบ่าวหนุ่มสายเลาะฟาร์มนะครับผมวันนี้นะครับก็ได้มาทำการจับ ลูกนกส่งนะครับไปสองที่นะครับ ที่หนึ่งก็ไป นครราชสีมานะครับ ที่หนึ่งก็ไปนครศรีธรรมราชนะครับ ไปสองที่นะครับ ลูก ของ KMC นะครับผม ลูกของ KMC นะครับมาครับได้ทำการจับนะครับ นี่ครับ ได้เตรียมกล้องนะครับสวยๆนะครับ สองกล้อง นะครับ ไปเดี๋ยวบ่าวหนุ่มสิพาไปจับนะครับ
เงินเจ้าของเด้ เอามา1,000จ่ายค่าฌาปนกิจแม่บ้าน สองคน900
ครับผม KMC หน่อยนะครับผมนะครับ ตอนนี้ปอกขา26นะครับ นะครับ สวยๆนะครับผม นะครับ ทำการ ใส่กล่องนะครับ ผิดกล่องครับผิดกล่อง เอาไหมครับผิดกล่องครับ ครับผม ครับผม ผิดกล่อง นะครับ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งครับ นะครับ สวยๆนะครับตัวแงงามนะครับคู่นี้ลง นครราชสีมา นะครับของอาจารย์ธรรมศักดิ์นะครับ เพื่อเอาไปก็หลายแล้วครับนะครับก็นำกลับมาเอานะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ เสียใจใน สายเลือด สายแลน นกเขาใหญ่ต่อดินนะครับของบ่าวหนุ่มสายเลาะฟาร์มนะครับ ได้แล้วครับ เตรียมตัวซีนกล้องนะครับผม ครับ ครับผม นี่ก็เรียบร้อยนะครับผมหนึ่งกล่องนะครับเรียบร้อยแล้วหนึ่งกล่องนะครับผมเหลืออีกหนึ่งกล่อง นะครับ ตอนนี้จะไปลงนครศรีธรรมราชนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชแดนใต้นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ครับผม ตัวนี้สวยๆนะครับ ตัวนี้นกแม่นะครับ นกแม่จะลงไปทางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ตัวนี้นกแม่นะครับ พร้อมใบ ตรวจเลือดให้เรียบร้อยนะครับ ผมพอดีอาจารย์ทางใต้เพิ่นอยาก เอาไปเฮ็ดสายนะครับนี่ครับ กล่องนะครับกล่อง ครับผม สองกล่องนะครับผม เสาหนึ่งครับผมนะครับ สองกล้องนะครับผมนะครับเดี๋ยวจะพามาเบิ่งฟาร์มสายเลาะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแม่พันธุ์นะครับตัวนี้เป็นสายผลคู่นะครับแม่พันธุ์สายผลคู่ สวยๆนะครับ ครับเป็น KMC หน่อยนะครับผม นะครับ ครับ ผม นะครับ บรรยากาศฟาร์มนะครับบ้านๆนะครับผม สายเลาะนะครับโอเคครับสวัสดีครับผม